หวัดดีจ้าพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้พาออกมาทงโดนเนาะจ้ะ ยากนำคนน้อยเข้าโรงพยาบาล ตอนนี้พาออกมาเบิ่งข้าวเนาะพี่น้อง ข้าวก็แก่แล้วพี่น้อง เหลืองแล้วจ้ะ บางท่งเพิ่นก็เกี่ยวไปแล้วเด้อพี่น้อง ข้าวงามคักจ้ะ เริ่มสิสุกพี่น้อง อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เกี่ยวได้แล้วจ้ะ หม่องใดเฮ็ดก่อนก็เหลืองก่อนเนาะพี่น้อง แม่นไป งามคักพี่น้อง มาถ่ายวิดีโอ